หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าเกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เบี้ยโคนพิชิตชัยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกทุกท่าน มาพบกับไก่เก้าฟ้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ในแอปประลองหมากรุกไทยสามารถโหลดฟรีได้ทาง Play Store ครับ จับคู่มาเจอกับท่าน นายโตะนะครับ หรือ นายเต้นะครับ เป็นหมากสีดำเปิด เบี้ยโคนโคนแบบนี้นะครับ มายกขึ้นมาจะเป็นอะไรที่ ซ้ายๆนะครับซ้ายๆแน่นอนมาเลยครับ เปิดเบี้ยซ้ายขึ้นมาครับ กินตัดนะครับ ตรงนี้ก็ สวนขึ้นมาก็โคนขึ้นไปรับนะครับ โคนขึ้นมาดำโคนขึ้นไปรับ มาซ้ายมาครับ เราก็มาขวาครับ เอาเรือมาตำแหน่งนี้ เอาเรือมากดครับ <coughs> ทิมเบี้ยเปิดมาเก็บคุณเรียบร้อยเรือเชื่อมถึงกันเบี้ยมาแบบนี้สวนขึ้นไปครับ นะครับ ถ้าสีดำปักเบี้ยขึ้นมาไล่ม้าเราก็จะยกม้าขึ้นไปเลยนะครับ ไม่ถอยแล้วนะครับ ถอยหลังหกล้มนะครับ ถอยหลังหกล้มยกม้าขึ้นไปจับกินโคนทำให้โคนของสีดำมีปัญหานะครับ นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้านะครับ ทางโค้งพอดีนะครับ เราจับกินโคน ก็จะมีอยู่สองทางนะครับ ขุนไม่สามารถขึ้นมาผูกโคนได้ครับ มาจริงๆครับนะครับ ขุนขึ้นมาผูกโคนไม่ได้ก็มีแต่ถอยโคน กับถอยม้าไปผูกโคนนะครับ ทำให้โคนตอนนี้มีปัญหานะครับ คู่ต่อสู้ต้องแก้นะครับ แก้ตามที่เรา ต้องการนะครับ เป็นการ กดดันนะครับ ตำแหน่งหมากนะครับ ก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรครับ ในตำแหน่งนี้จะแก้ไขปัญหาแบบนี้ อย่างไรนะครับ ก็เดินหมากนะครับ ในแต่ละตาเดิมเดินนะอ่าใช้ม้านะครับ ใช้ม้าเราโยนนะครับ สายโยนต้องมานะครับ ต้องการเปิดบ้านครับอ่าคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้เสนอนะครับ ตอบสนองเรานะครับ เราเสนอไปแล้ว คู่ต่อสู้ตอบสนองอ่าโล่ง หน้าบ้านเริ่มโล่งแล้วนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เรายังมีตำแหน่งนะครับที่จะ อ้าวสัญญาณหลุดครับ เชื่อมต่อก่อนครับ ถ้าหลุดต้องรีบรีบเชื่อมต่อนะครับ อ้าวหลุดอีกแล้วครับ นะครับ ถ้าไม่รีบนะครับ ประมาณ ประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เกมก็จะหยุดนะครับ แล้วก็ปรับให้เราแพ้นะครับตำแหน่งนี้ก็ดันคนขึ้นไปเรียบๆครับนะครับ ไปคุมเบี้ยชะเง้อหงายของของ ของสีดำนะครับ กินแบบนี้ไม่ดีนะครับนะครับใช้เบี้ยริมกินขึ้นไปนะครับ เบี้ยริมของสีดำนะครับ ที่ตำแหน่งยอหญิง ห้านะครับ เป็นจุดอ่อนให้โจมตีนะครับ เดี๋ยวเราจะลากเรือเข้าไป กินเบี้ยนะครับถ้าเรือดำผูกเบี้ยเราก็กินเบี้ยชอช้างสี่นะครับ เบี้ยไม่สามารถกินโคนได้กินได้ครับนะครับถ้ากินโคนไป เรือด้านหลังก็จะขาดทันทีนะครับ ถ้าเบี้ยตำแหน่งยอหญิงนี่เสียไปแล้วนะครับ เบี้ยตำแหน่งชอช้างของสีดำก็จะเสียตามไปนะครับ แบบนี้ก็จะมีเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก มากโขเลยนะครับตำแหน่งนี้ก็ไปครับตามที่คำนวณไว้คร่าวๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง คะแนนครับท่านนาย เต้นะครับ หรือว่านายโตะนะครับถ้าอ่านให้เป็นแบบญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ท้ายคลิปกันเยอะๆนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นจะขอบพระ พระคุณเป็นอย่างสูงนะครับตำแหน่งต่อไปครับคู่ต่อสู้จะแปรขบวนยังไงคู่ต่อสู้ทิ้งแล้วครับทิ้งก็กินครับ บูบี้ทางด้านปีกซ้ายนะครับปีกซ้ายเข้ามานะครับจะมาโจมตีเรา เราก็นิ่งๆไว้ครับ กินเบี้ยไว้ก่อนนะครับ สะสมนะครับ กองกำลังนะครับโยนมา เบี้ยกินโคนด้านหลังเราขาดนะครับ ก็กินไม่ได้ครับนะครับแต่ถ้ากินก็กินได้นะครับถ้าจะเล่นแบบ อ่าให้สูสีกันแต่ไม่เอาครับนะครับนำเรือไปจับกินฟรีดีกว่านะครับ ทำให้เม็ด ของสีดำมีปัญหาอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรนะครับไม่ถอยหนีไปนะครับ เราจะใช้เรือกินฟรีนะครับ กินเม็ดฟรีนะครับ เอายังไงต่อดีครับนะครับ คู่ต่อสู้ถอยเม็ด มาไล่เรือนะครับ มาไล่เรือเราคงต้องหนีครับอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกนะครับจะบอกให้นะครับ นะครับ ถอยกลับมาครับ อนาคตอาจจะนำเรือมาประกบคู่นะครับ แล้วก็ส่งเบี้ยเข้าไปไล่โคนนะครับทำให้โคนต้องถอยครับอ้าว มาต่อเราซะงั้นนะฮะ ไม่กินก็ได้นะครับแต่กินก็ได้นะครับแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่ครับ คุมพื้นที่ครับทำให้ม้าของสีดำนะครับ พยายามให้เดินลำบากที่สุดนะครับ หรือหรือไม่ก็แทบจะไม่ได้แตะม้านะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นต่อเยอะพอสมควรครับเป็นต่อเบี้ย เบี้ยสองตัวครับนะครับ เบี้ยอีกหนึ่งตัวก็สู้กับเม็ดนะครับ จังหวะนี้มาโจมตีทางด้านปีกซ้ายกันบ้างนะครับ จะทำลายโครงสร้างเบี้ยของของสีดำนะครับ นะครับ จังหวะนี้ก็กินเข้าไปครับกินตัดเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้จะใช้อะไรกินครับในตำแหน่งนี้ใช้เบี้ยกินหรือว่าใช้โคนกิน ใช้โคนกินก็โยนโคนขึ้นไปอีกนะครับอ่าท้ารบกันไปเลยนะครับ ทางฝั่งขาวนะครับของไก่เก้าฟ้าค่อนข้างที่จะมีฐานะนะครับก็เลย โยนโยนโยนขึ้นไปครับตำแหน่งนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปอีกครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนหมุนมาตั้ง ตั้งทรงใหม่นะครับ ตั้งทรงใหม่แล้วก็ ตำแหน่งนี้เบี้ยกินเลยก็ได้นะหรือปล่อยไว้ก่อน ไล่โคนล่ะ ไม่อยากให้ม้าของสีดำได้ใช้งานนะครับ อ่ะโคนไหลขึ้นไปครับ เบี้ยไล่โคนไม่ได้เขากินสองเราแน่ครับ ใช้เม็ดขึ้นมาช่วยนะครับตำแหน่งนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปหงายครับ ต่อยโคนไปหนึ่งดอกครับ เอาโยนมาแบบนี้เลย โยนมาก็กินครับนะครับเบี้ยแรกโคนนะครับยังไงก็คุ้มนะครับ ถ้างั้นก็นำเรือมากั้นคลองนะครับถ้าคู่ต่อสู้กินเบี้ยเราก็ถอยเรือ ขยับมาทางซ้ายนะครับกดกิน ม้าผูกก็โยนม้าขึ้นไปอีกนะครับลุมกินนะครับ ตำแหน่งนี้อาจจะทิ้งเบี้ยนะครับทิ้งเบี้ยแล้วก็ เราก็ วิ่งไปนะครับวิ่งไปจับ นำเรือไปจับกินเม็ดก็ได้นะครับ นะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมา เอาไง ตัดหลังไหม นะครับกุมประกันทดน้ำ เขากินสองหนึ่ง กินกินกิน กินสองหนึ่งกินกินกินขุนกินแล้วกินเม็ดนะครับ ไปครับ ก็แลกๆกันไปนะครับ อ้าวคู่ต่อสู้ไม่ยอมให้เม็ดนะครับ ไม่ยอมให้เม็ดต่อเรือเราพยายามปลดอาวุธนะครับปลดอาวุธ ถ้า เรารู้นะครับว่าเราเป็นรองนะครับเราก็พยายาม แลกตัวละลายตัวออกให้หมดนะครับโดยเฉพาะตัวใหญ่นะครับเรือม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแลกได้ต้องแลกครับจังหวะนี้ก็เลยกินครับกินให้ครับเราจะเล่นหมากบกกันนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คง ปล่อยไว้ เอาม้าผูกเหรอ กินไปเลยครับนะครับตัดปัญหาไปครับ เบี้ยคู่ของสีดำก็หายไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขออีกสักทีไหม เอาเบี้ยมากันก่อนดีกว่าครับนะครับก่อนที่จะไป ปักนะครับ จังหวะนี้ก็ปักไปหนึ่งดอกครับรุกนะครับแล้วบอกเพื่อนกันครับ ไหลโคนขึ้นไปจับกินเม็ดเม็ดขึ้นมา ไปครับ ก็คงห้ามเม็ดเขาไม่ได้นะครับก็ ต้องไหลโคนครับโคนอยู่ นะครับ อยู่ริมกระดานก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับก็พยายามดึงขึ้นมาจังหวะนี้ก็ละลายตัวขึ้นไปครับ นะครับเพื่อเปิดทางนะครับให้โคนนะครับและเบี้ยสองตัวของเราได้ขึ้นไปใช้งานนะครับ เรามานับตัวกันครับก็เท่ากับเป็นต่อโคนนะครับเป็นต่อโคนหนึ่งตัว กับเบี้ยอีกหนึ่งตัว จังหวะนี้ก็ดันดันเบี้ยเสริมขึ้นไปครับ เสริมขึ้นไป คู่ต่อสู้ยังนำโคนมาต่อกับเราไม่ได้นะครับ ไหลเม็ดขึ้นมาแทนครับก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับนะ ดันเบี้ยขึ้นไป เอาแบบนี้ก็ปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันกินมาครับตัดกำลังไปเลยนะครับ แล้วก็ดันขุนขึ้นไปคุม คุมเบี้ยครับคุมเบี้ย สีดำต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เอามาเป็นนี้กินครับ ครับแล้วก็เอาม้าตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ เบี้ยโคนกันนะครับเบี้ยโคน ดันโคนเอาขุนมาคู่ต่อสู้ละลายตัวครับ ตำแหน่งนี้ก็เอาโคนขึ้นมาครับเราจะมายืนตำแหน่งนะครับ ขุนอยู่ตาสองครับโคนอยู่ตาสามนะครับแล้วก็เบี้ยอยู่ตาสี่นะครับเป็นตั้งรูปการไล่นะครับ ไปครับคู่ต่อสู้ก็นับไปถึงสิบสองแล้วนะครับ เอาเบี้ยลุกนะครับ ดันโคนขึ้นไปตรงๆนะครับเพื่อคุมพื้นที่ครับ ไม่ให้กลับมาแล้วครับดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขุนวิ่งไปเลยครับนะครับ ขุนวิ่งไปไปเรื่อยๆอ้าวเขาต้องวิ่งออกนะครับมาแบบนี้เท่ากับหนีผิดนะครับ นะครับก็จะทำให้จนไวนะครับตำแหน่งนี้ก็เอาโคนดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดันขึ้นไปเดี๋ยวเราจะนำเบี้ยหงายไปยืนอยู่ที่ตำแหน่งงองู งองูเจ็ดนะครับ แล้วก็หมุนขุนมาเข้ามุมเข้าริมนะครับแล้วก็ ตำแหน่งนี้ก็เอาโคนลุกจนสวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องครับขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณนักกีฬาที่เข้ามาเล่นร่วมสนุกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ